ที่เป็นน้อง
คือเอาจริงๆผมต้องขอพูดก่อนว่าจริงๆผมไม่ได้เอาอยากออกมาพูดแต่ด้วยความที่พี่ๆเนี่ยเรียกให้ผมลงมาผมก็เลยร่วมมือกับพวกพี่ๆนะครับเดี๋ยวจะหาว่าหลายๆครั้งที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะถามว่าออกมาทำไมก่อนนะส่วนเรื่องคำถามที่ถามเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า เขาไปทำอะไรมาเขาไม่ได้มาบอกครับไม่ได้บอกทั้งบอกก่อนบอกอะไรอย่างนี้ไม่มีผมไม่ได้รับรู้นะครับ
แปลว่าเขาเคยมาปรึกษาว่าเขามีปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่พอต้องเข้าใจว่าพอเรา มีสถานะที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราจะไปถามเขาอะไรวุ่นวายมากๆเนี่ยเราทำไม่ได้แต่ถามว่าพอมีปัญหากันครั้งที่แล้วอ่ะที่ผมได้มาคุยกันเนี้ยครั้งที่แล้วอ่ะได้มีคุยกันไหมก็มีคุยกันเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องอะไรที่เคยบอกไปและอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็การใช้เงินเกินตัวหรืออะไรเงี้ยอ่ะได้พูดกันแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ผมว่า ผมก็ได้พูดไปแล้วว่าก็ติดหนี้หรือว่าทำอะไรก็คงต้องรับผิดชอบในสิ่งนั้น
คือเหมือนว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาที่เขาเพ่งเล็งมาว่ามีการคุณไผ่อาจจะรับรู้เพราะว่าในแชทที่เขาตอบโต้กับเจ้าหนี้คุณเมย์บอกว่าของที่เอาไปวางค้ำเนี่ยอยู่กับผู้ใหญ่ตอนนี้ผู้ใหญ่เขายิ่งยุ่งเรื่องย้ายพรรคคนก็เลยมอง
ผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
ไม่รู้ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ก็เลย ยุ่งกับพรรคคนเลยก็เลยทำให้เขาเพ่งเล็งมาค่ะ
<laughs> คือไม่มีหรอกครับมันไม่เกี่ยวของที่มาอยู่กับผมหรืออะไรผมไม่ได้มีส่วนร่วมเดี๋ยวความจริงก็จะออกมาเพราะเมื่อกี้เท่าที่ดูเขามาสัมภาษณ์นิดหน่อยเนี่ยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าอยู่ที่ไหนมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าของอยู่ที่ไหนคงจะรู้แล้วแหละคงมานั่งโกหกวันนี้ไม่ได้หรอกครับ
พูดง่ายๆว่าคือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไร
แต่ในแชทการที่เขาอ้างอย่างนี้คนเพ่งเล็งมาที่คุณไผ่คุณไผ่ได้มีการสอบถามคุณดิวหรือว่าติดต่อไปไหมคะว่า
เมื่อกี้เท่าที่ดูของกระแสบอกว่าอยู่กับรัฐมนตรีผมยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีครับ
ไม่แต่คือในนั้นเขาบอกว่าก็คืออยู่กับรัฐมนตรีวางค้ำประกัน
ผมยังไม่ได้เป็นไงผมเลยยังไม่นั่น
แต่ที่นี้คนเขาเพ่งเล็งมาว่าคุณไผ่เป็นเพื่อนกับคุณดิวเป็นพี่น้องที่แบบอาจจะมีปรึกษาหรืออาจจะเอามาให้คุณไผ่ไปช่วยเหลือเอาไปเจรจาเอาไปค้ำประกันกับผู้ใหญ่
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนไม่เกี่ยวไม่ผ่านจากผมเลยแต่ถามว่าปรึกษาเรื่องกังวลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างนะปรึกษาว่าไปต้องทำยังไงเราก็บอกไปแล้วว่าเป็นหนี้มันก็ต้องใช้แหละเป็นหนี้ไม่ใช้ให้ทำยังไง
ครั้งสุดท้าย
น่าจะ 2-3 วันนะ
แสดงว่าเรื่องนี้คุณไผ่รู้ก่อนหน้านี้ว่าคุณดิวเนี่ย
ผมไม่ได้รู้รายละเอียดครับผมไม่ได้รู้รายละเอียดแต่พอวันที่มีคุณเมย์เนี่ยออกมา เขาก็มาปรึกษา ว่าจะทำยังไงต่อดีอย่างเงี้ยมีแต่เราก็บอกว่ามันก็ต้องใช้ที่เขาแหละมันทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับ
นอกจากคุณไผ่แล้วเพื่อนนักการเมืองเนี่ยคุณดิวมีเพื่อนอย่างอื่นไหมคะ
โอ้ยเขาก็น่าจะรู้จักหลายคนนะครับ
ก่อนหน้านี้ไปเอาของแบบอาจจะเป็นถ้าพวกผู้หญิงเอามาให้แบบว่าค้ำประกันเอามาฝากไว้
จำนำใช่ไหม
จำนำมาแหละ
จะอ้อมทำไมอ่ะ
จำนำเคยมีเอามาจำนำไหม
ไม่ผมไม่ทราบเขาไม่เคยมาจำนำอะไรกับผมแล้วเราก็ระเมียดระวังเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับมีกระแสไหมไม่มีนะ ครับ
แค่นั้นแหละโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดี จะให้รัฐมนตรีปรึกษาผมเลยเหรอครับ
ไม่
ไม่มีครับไม่มีผมเนี่ยเมื่อกี้ก่อนจะลงมารู้ว่าจะถามคำถามเนี้ย ยังโทรหาดิวอยู่เลยดิวไม่รับยังเพิ่งโทรกลับมาเนี่ยผมก็ไม่ได้รับ ไม่ทำไง อย่าโหดกันมากอย่าโหดกันมากเอาแต่พอดีเดี๋ยวโทรกลับ เขามีเพื่อนอยู่แล้วฮะเขามีเพื่อนหลายคน
ที่สนิทพอที่เขาจะขอความช่วยเหลือได้
ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินทอง
คือผมว่านะผมว่าเรื่องเนี้ย ผมว่าเท่าที่เขาออกมาเขาก็คงจะได้พูดคุยกับหลายคนเยอะมาแต่ผมว่ามันเขาคงไปทุกวงการมากกว่านะเขาถึงจะไปเจาะจงว่า เป็นรัฐมนตรีเป็นสสคงไม่ได้อย่างนั้นน่ะแต่เมื่อกี้เห็นเขาพูดมาผมก็เห็นตามข่าวนะพร้อมพวกพี่นี่แหละพอลงมาเนี่ยก็รู้ว่าจะโดนถามก็เลยโทรไปถามว่าตกลงใครแต่ว่ายังไม่รับไงเนี่ย
ก็โทรกลับมาแล้วไงเลย
นี่ไงโทรไปโทรกลับเนี่ย ไม่ต้องทำขนาดนั้นนะ อย่าไปทำไม่เป็นไร
เราไม่ต้องรู้ว่าใครได้แค่
เดี๋ยวถ้าผมรู้เมื่อไหร่ผมจะบอกนะเมื่อกี้โทรแล้วไม่รับจริงๆเห็นแล้วนะครับขอบคุณนะครับ ผมยังไม่รู้เลยรัฐมนตรีคนไหน ผมไม่ทราบจริงครับ อันเนี้ยแต่เดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้เขาพูดในรายการนิดนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะบอกกันผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็จะบอกกันเราเอาไปตามไทม์ไลน์ดีกว่าแต่ก็มีคนโยงมาเรื่องคนในวันพอยต์อะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่วันพอยต์ เป็นแก๊งแข่งรถไม่ได้ไปปล่อยกู้ที่ไหนนะครับ
ว่าอะไรที่ออกมาเนี่ยเป็นที่ต้องภาคการอะไรเกี่ยวข้องเรื่องตรงนี้
ผมว่าเรื่องนี้เมื่อกี้ฟังดูอ่ะมันก็คืนของกันก็น่าจะจบนะมันไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมาย
ได้ยังไงครับก็ให้เงินไปไม่ใช้เขาอะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันนะไอ้ที่ถามผมไม่ได้จริงๆอ่ะ นะครับ
แต่ว่าถ้าท่านดูมาขอความช่วยเหลือเรื่องนี้เนาะพี่ไผ่ช่วยเหลือ
ไม่มีให้ครับ
โอ้
ชัดเจนครับ
ไม่ทราบ ก็เลย
<laughs> พอแล้ว
อ๋อ
สวัสดีครับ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 
ระวังนะคะถ้าโกหกอีกมาบอก
โดน โดนไปเท่าไหร่